ฮอดแล้วพี่น้อง คายอ้อ ถึงแล้วจ้าถึงแล้วปะโจ้เดี๋ยวพาเบิ่ง พี่น้องเบิ่งพุ่นว้าวว้าว ว้าว ไปเดี๋ยวสิพาไปหน้าโรงหนังกันเด้อมื้อนี้ จัดหนักจัดเต็มเด้อพี่น้อง ไปกันเลย
ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ มาแรงสุดๆอีหลีพี่น้อง ก้าวย่างมาถึงห้าสิบล้านแล้วนะพี่น้อง ถ้าบอกว่าได้ห้าสิบล้านนี่แปลว่าขึ้นทุนเด้อพี่น้อง เออให้บอกว่าสุดยอดอีหลี ฉายมาได้จักมือแล้วนี่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง มือนี้วันที่ ยี่สิบสองพี่น้อง แสดงมาแล้ว สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ห้ามือพี่น้องห้ามือห้าสิบล้าน โอ้โห พี่น้อง นี่ละค่อยบอกว่าขึ้นทุน ขึ้นไปสมบูรณ์ดอกว่า พี่น้อง ฉันไม่ได้ห้าสิบหกสิบล้านไม่ได้ขึ้นทุนดอก รุ่นซอยกันดีดีละนะคะพี่น้อง แต่บอกว่าบอกได้คำเดียวว่าบอสโจเฮ็ดถึงเฮ็ดสุด สุดอีหลีถึงอีหลีถึงคักๆนะคะพี่น้อง นับตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที่เง่ามาจนฮอดเวลา หนังสู้โรงสู้จอนี่แหละพี่น้อง และตอนนี้กำลังบุก <laughs> ยังบุกต่อไปพี่น้องสำหรับบอสโจและ ดาราศิลปินกับอีหลาน้อย พ่อโจกับอีหลาน้อยทำงานหนัก พี่น้อง โมเมนทำงานหนักแต่พ่อโจได้ป่ะนี้พี่น้อง เบิดครอบครัวพี่น้อง ทั้งซ้อนุชทั้งบักลาน้อย YouTube ไปน้ำกันอาดลาดพี่น้องเอ้ยไปไสไปด้วยเป็นตะสิโตนบ่พี่น้อง พี่โตนบักน้อยๆนะแม่ <laughs> น้อง YouTube เป็นตาฮักคัก เออ บาดนี้แอดเพ่นไปเบิ่งนี่บาดนี้เอาว่าที่เห็นกับตาเอาว่าเห็นกับตาเนื้อเจ้าของนี่ล่ะทุกอย่าง นับแต่ก้าวย่างไปฮอดหน้าโรงหนังคนแน่นขนาด เออรอจนกว่าอีหลาน้อยสิมา มีการได้ไปถ่ายทำโน่นนี่นั่นลงคลิปไปให้เบิ่งแล้ว ว่าหน้าโรงหนังเพิ่นมีอีหยังเพิ่นสิมีภาพดารามาตั้งไว้เฮาไปถ่ายรูป ไอ้ถ่ายรูปเด้อพี่น้องเด้อ ต้องไปถ่ายให้ได้แต่ถือว่าเฮาไปฮอดหน้าโรงแล้วนะครับพี่น้อง เออ รอจนอีหลาน้อยมาพี่น้องบัดมาแล้วบาดนี้คนจักมาแต่ไส บึมบึมพี่น้องเอ้ยอ้อมเต็มเลยพอไป ให้บอกว่าดีใจนะฮะแล้วคนไปถ่ายมาแล้วดีใจโอ้ยกรีดบักไงพี่น้อง ได้ถ่ายรูปกับอีหลาน้อยแล้วก็มาเบิ่งโทรศัพท์เจ้าของ เออว่าได้ถ่ายแล้วโอ้ยดีใจไหมพี่น้องเบิ่งอาการแนวไหม เออไปเบิ่งเอาเด้อไอ้เพ่นลงไว้ให้เบิ่งแล้วนะคะพี่น้องอาการ บอกได้ว่าสุดยอดอีหลีแต่ละผู้ละคน บัดนี้แอมแพนก็จนว่าเขาไปเบิ่งหนังออกมา อีหลาน้อยก็ยังยืนถ่ายรูปกับ เอฟ ซี อยู่แหมพี่น้องอีหลาน้อยจนว่าคิดว่าป๊าดอีหลาน้อยบ่เมื่อยบ่วะคิดในใจพี่น้องสุดยอดอีหลีนะคะแล้วบัดนี้สิไปพบปะไสแน่บัดนี้นี่มีโปรแกรมตั้งไว้แล้ววันที่ยี่สิบสองมื้อนี้นะคะพี่น้องเมเจอร์รัชโยธินและที่สำคัญแม่เฟิร์นอดบ่ได้อีกพี่น้องแม่เฟิร์นอดบ่ได้มาเหมารอบอีกแล้วพี่น้องแจกเองหน้าหน้าโรงหนังรัชโยธินชั้นสองเด้อพี่น้องเด้อเวลาเวลาประมาณบ่ายบ่ายสองนะคะพี่น้องถึงบ่ายสามนี่แหละและที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อไปให้ถือเวลาตรงนี้ละฟ้าไปทวงสิได้มีการได้พบปะกับดาราพบปะกับอีหลาน้อยกับพ่อโจนะคะเป็นเวลาที่เพิ่นจะไปพบปะอยู่ประมาณบ่ายสองไปฮอดเป็นต้นไปนี่ก็จะจะฮอดไสหั่นละนะคะพี่น้องเฝ้าไปนะคะรัชโยธินนะคะแม่เฟิร์นเหมารอบเหมาโรงต้องขอบคุณแม่เฟิร์นเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่ไปนะหน้าโรงหนังก็สิได้บัตรฟรีเด้อพี่น้องเด้อไปไปกันหลายๆและแน่นอนที่สุดเพิ่นก็สิบ่เปิดรอบเดียวดอกก็สิบ่เป็นสิบ สิบรอบคือกันนั่นติมองใดก็เลยนะเป็นการเพิ่มรอบทุกโรงไปพี่น้องเบิ่งแล้วก็อยากไปเบิ่งอีกอยู่เดี๋ยวมื้อใดได้ไปเบิ่งอีกสิมาเว้าสู่ฟังนะส่วนวันพุธเด้อพี่น้องวันพุธยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสามมื้ออื่นมื้ออื่นยี่สิบสามเมเจอร์บิ๊กซีบอวินบิ๊กซีบอวินเวลาบ่ายสองนะพี่น้องเวลาบ่ายสองเด้อเพิ่นสิไปพบปะเออเพิ่นสิไปพบปะกับ เอฟ ซี เด้อพี่น้องแล้วบัดนี้ก็นี่คือมาแจ้งว่าบอโจกับอีหลาน้อยกับดาราคายอ้อเพิ่นสิไปพบพ่อพี่น้องเด้อเออบัดนี้ยามบ่ายมาบัดนี้ตกแลงมาแต่ยังสิไปพบอีกรอบนึงเด้อพี่น้องเด้อที่โลตัสอมตะนครนะคะพี่น้องโลตัสอมตะนครห้าโมงแลงสิบเจ็ดนาฬิกาเด้อพี่น้องห้าโมงแลงเด้อไอ้บอกว่ายามมื้อเช้าเออยามยามมื้อสวยเออบ่ายสองบิ๊กซีบอวินนะคะแล้วก็ห้าโมงเย็นโลตัสอมตะนครนะคะวันที่ยี่สิบสามเด้อวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้าเมเจอร์อัศวรรณหนองคายเด้อพี่น้องเด้อเวลาบ่ายสามโมงนะคะพบพ้อกันเป็นต้นไปนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเมเจอร์บิ๊กซีร้อยเอ็ดพ้อกันนะคะพี่น้องเวลาบ่ายสองโมง เมแล้วก็ช่วงเย็นห้าโมงแลงเด้อพี่น้องเด้อเมเจอร์ โรบินสันร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดนะคะพี่น้องเมเจอร์เซ็นทรัลอุบลบ่ายสามโมง หรือสิบห้านาฬิกานะคะตกแลงมากกับไปอีกนะคะพี่น้องเป็นสองรอบนะคะไปที่โลตัสพิบูลมังสาหารนะคะ เวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะคะพบพ้อกับดาราภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพร้อมกับอีหล่าพ่อโจนะคะ วันที่ยี่สิบเก้าเมเจอร์โลตัสศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อรอบบ่ายสามหรือสิบห้านาฬิกานะคะเป็นต้นไปนะคะ ไปค่อยพบพ้อกับดาราคายอ้อพร้อมกับอีหล่าน้อยพ่อโจพ่อลูกคู่บุญนำทัพนำทีมนะคะพี่น้อง ตามนั่นนะคะพี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ตรงใดยังไงก็พากันไปนะคะให้บอกว่าเบิ้งแล้วก็อยากเบิ้งอีกนะคะพี่น้องต้องบอกว่าอันสั้นนะคะสุดยอดอีหลีให้บอกว่าจักสิเว้าได้เว้าได้คำเดียวว่าเฮ็ดถึงอีหลีนะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมก็แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ